ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โฉมใหม่ นะคะ วันนี้คุณหมอก็มาถ่ายทำ location ใหม่ๆ วันนี้คุณหมอขอมาเปิดดวงรายเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับ ชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณหมอก็ขอแนะนำนะคะอัญมณีเสริมดวงนะคะ แก้คุณไสยมนต์ดำเสริมดวงการค้าขายนะคะ อันนี้จะเป็นแหวนนาคราชกำไลนาคราชนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะ ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆได้นะคะ ก็มาเปิดดวงนะคะของชาวราศีกุมภ์กันค่ะ ดวงของชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์ นะคะ ถือว่าความรักนะคะ ความรักของท่านนะคะ ในจังหวะเดือนนี้ถือว่ามีการทะเลาะมีปากเสียงกันนะคะ ไม่พอใจ ในเรื่องของความรักนะคะ เบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะไพ่ถือเด็ก นะคะ หรือว่าเดือนนี้ท่านมีภาระที่ต้องมีค่าใช้จ่ายกับบุตรนะคะ ค่าเรียนพิเศษ นะคะ สำหรับบุตรนะคะ หรือว่าซื้อของใหม่ให้กับบุตรเป็นโทรศัพท์ นะคะ เป็นของใช้ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนเกี่ยวกับบุตรนะคะสำหรับใครที่มีบุตรนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ของชาวราศีกุม นะคะ ใครที่เคยโกรธงอนไปความรักก็มีโอกาสกลับมา return ของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แต่ที่สำคัญเสริมดวงหนุนวาสนานะคะ ชาวราศีกุมนะคะควรให้ทาน การให้ทานเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงของชาวราศีกุม นะคะ การให้ทาน นะคะ ที่สำคัญเลยเดือนนี้นะคะ ท่านมีโอกาสดาวรถป้ายแดงของชาวราศีกุม นะคะ มีโอกาสดาวรถป้ายแดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีโอกาสเดินทางนะคะ ไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้หรือเดินทางออกต่างประเทศได้ไพ่พระราหู พระราหูเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่เกิดขึ้นของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้นะ เจ็บป่วย เดือนนี้เจ็บป่วยอ่อนแรงนะ ชาวราศีกุมเนี่ย แล้วที่สำคัญเลยนะคะ กลางคืนห้ามออก ต้องระมัดระวังการโจรกรรมจี้ปล้น สุขภาพไม่ดีนะคะ ของหาย พระราหูนี่ของหาย นะ ต้องวิธีแก้เลยชาวราศีกุมนะคะ ให้นำของไปไหว้พระราหู นะคะ ก็จะเป็นการ แก้เคราะห์ นะคะ ดวงไม่ดี นะคะ แต่ที่สำคัญ ถ้าการค้าการขายเนี่ย ถือว่าดีนะคะ การงานการค้าการขายถือว่าดี เพราะว่าเดือนนี้มีการขยับขยายเปิดสาขาเพิ่ม ทำธุรกิจโรงงานขยับขยายของชาวราศีกุม นะคะ ถือว่าโดดเด่นนะคะ ทีนี้เลขนำโชคของชาวราศีกุมนะคะ ได้เลข56นะคะ ใครที่สนใจลงโฆษณาในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โฉมใหม่โทรมานะคะ 094-289-9994 ย้ำนะคะ 094-289-9994 เฟซบุ๊กหมอนีน่าแม่นขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ